ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลกีวีมังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย ดูนั่นสิยายนั่นไงซูลู่อ่ะคนที่ไปซื้อ account หลุมมาแล้วไปคอมเมนต์ด่าละครเรื่องสิบแปดอีกครั้งอ่ะ ตอนอยู่ต่อหน้าคนอื่นก็ทำตัวว่าเป็นเพื่อนรักของเหวินซีแต่ลับหลังเนี่ยเอามีดแทงเขาเฉยเลย ดูท่าทางเหมือนไม่มีพิษมีภัยนะไม่คิดเลยว่าจะร้ายได้ขนาดนี้อ่ะโคตรน่ารังเกียจเลยอย่าไปยุ่งกับคนแบบนี้เด็ดขาดเลยนะ เป็นเพราะเหวินซีคนเดียวทำให้ฉันไม่มีที่ยืนในมหาลัยแบบนี้ ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องมันจบแบบนี้หรอก นี่เราอยู่ข้างนอกนะช่วยนึกถึงผลกระทบที่จะตามมาหน่อยได้ไหม เอ๊ะเสียงนี้มัน เธอตอบตกลงแล้วนี่นะว่าเธอจะเป็นแฟนฉันน่ะแล้วทำไมกับอีแค่จับมือยังทำไม่ได้อะ ก็เราอยู่ข้างนอกอะถ้าเกิดว่ามีคนแอบถ่ายเราสองคนไปเราจะทำยังไง ฉันไม่สนฉันจับมือแฟนของฉันเองนี่นะไม่ได้ทำผิดกฎหมายสักหน่อย ตอนนี้นายเพิ่งจะเริ่มดังนะแล้วอีกอย่างแฟนคลับส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงด้วย แบบนี้มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของนายเสียหายแล้วก็จะกระทบต่องานพรีเซนเตอร์ด้วย อย่างงอแงนะโอเคไหม ฉันได้โอกาสเอาคืนเหวินซีแล้วล่ะ แต่ว่าครั้งนี้ฉันจะไม่ลงมือเองแล้ว หนังเรื่องนี้ต้องการนักแสดงหน้าใหม่เยอะมากแล้วผู้กำกับเรื่องสิบแปดอีกครั้งก็ดูจะชอบตรงเฉามากเลยด้วย ความหวังของเราไม่น่าจะมีสักเท่าไหร่ รู้แล้ว พยายามคว้าโอกาสมาให้ได้แล้วกัน ทางที่ดีที่สุดก็ให้ผู้กำกับลองให้ฉันไปแคสก่อน ตรงเฉาอีกแล้วเหรอวะ มันแย่งงานพรีเซนเตอร์ฉันไปตั้งเยอะแล้วยังไม่พออีกเหรอ แล้วนี่ยังจะมาแย่งงานหนังของฉันอีกเหรอวะ ยายซูลู่ ยังมีหน้าจะมาหาฉันอีกงั้นเหรอ ไหนดูสิ ตรงเฉานะตรงเฉา ในที่สุดฉันก็มีโอกาสเล่นงานแกแล้วล่ะ ฉันจะเป็นคนลากแกไปลงนรกเอง ผู้กำกับพอใจในการแคสวันนี้ของนายมากเลยนะ ดูท่าทางเรามีโอกาสแล้วล่ะ ถ้าฉันต้องเข้ากองเธอจะมาดูฉันไหม ถ้าว่างฉันก็จะไป โอ๊ยเจ็บ ไหนดูหน่อยเจ็บตรงไหนเนี่ย เอ๊ะบ้าจริงไข่งั้นเหรอ ใครมันกล้าดีมาเล่นกับฉันเนี่ยเอาไข่มาปาฉันแบบนี้ได้ไง ลู่โยโย เธอเข้ามาแทรกกลางระหว่างตงเฉากับถงเว่ยคู่จิ้นของพวกเราแบบนี้ได้ยังไง นั่นสิหน้าด้านมาก หรือว่าเธอใช้หน้าที่การงานของเธอ บังคับให้ตงเฉาคบกับเธอกันแน่ ไม่งั้น เธอก็ขู่จะไม่ให้เงินเดือนเขาใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แฟนคลับรู้เรื่องของพวกเราได้ยังไงกัน พวกนั้นรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะแล้วตอนนี้จะทำยังไงดี ใจเย็นก่อน ฉันปกป้องเธอเอง หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นจะจับไปสถานีตำรวจให้หมดเลย นางหน้าด้าน อยู่ให้ห่างจากตงเฉาเดี๋ยวนี้เลย ตงเฉาอย่ายุ่งกับยายนั่น ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธอได้แน่นอน ตงเฉาปกป้องกันขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าจะเป็นแฟนกันจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันจริงๆ ฉันก็จะขอเลิกเป็นแฟนคลับ ฉันด้วย ตงเฉาเพิ่งจะดังเองนะ ทำไมถึงมีแฟนในเวลาแบบนี้อะพวกดารามันชอบขายฝันกันแบบนี้งั้นเหรอ พวกเราอุตส่าห์ชอบ อุตส่าห์ช่วยด่าพวกนักเลงคีย์บอร์ดให้ หรือว่าทำแบบนี้ เพราะว่าจะเอาเงินไปเลี้ยงผู้หญิงอะอยู่ต่อหน้ายังโวยวายกันขนาดนี้ มีหวังวันนี้ในโซเชียลก็ถล่มเละเหมือนกัน หรือว่าจะใช้โอกาสนี้บอกกับทุกคนเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนดีนะ ที่ทุกคนมาที่นี่ก็เพื่อต้องการคำอธิบายไม่ใช่เหรอ ก็ได้ ผมจะบอกพวกคุณเดี๋ยวนี้แหละ ผมกับลู่โยโย แย่แล้ว ตงเฉาคงจะไม่ ผมกับลู่โยโย เรา เงียบ อย่าพูดอะไรเวลาแบบนี้เด็ดขาด อืม อืม ขึ้นไปก่อน เราค่อยว่ากัน อย่าสร้างเรื่องเด็ดขาด ลู่โยโย มีอะไรก็พูดมาเดี๋ยวนี้เลยสิ ตงเฉามาอธิบายเดี๋ยวนี้เลยนะ มาแรง แฮชแท็ก ตงเฉามีแฟนแล้ว แฮชแท็กอันดับหนึ่ง ตงเฉาคบกับผู้จัดการส่วนตัวของตัวเอง แฮชแท็กอันดับสอง แฟนของตงเฉาเป็นเพื่อนที่มหาลัยของเขา ภาพหลุดของตงเฉากับแฟนสาว หลังเดินจับมือกันในมหาลัย แฮชแท็ก สิบแปดอีกครั้ง แฮชแท็กตงเฉาฝีมือใครกันแน่นะ แอบถ่ายเราสองคนยังไม่พอนะ มันยังเอาไปโพสต์อีกอะฉันตรวจสอบ ไอ พี ดูแล้ว เป็นคนละคนกับเขาที่แล้ว แต่ฉันว่าน่าจะเป็น account หลุมที่เจ้าจือเหยียนสร้างเอาไว้แน่นอน เจ้าจือเหยียนเป็นคู่แข่งของตงเฉานี่นา เขาจะต้องไม่พอใจตงเฉาแล้วก็เปิดเผยรูปพวกนี้แน่นอน แต่ว่าใครเป็นคนถ่ายรูปนี้กันแน่อะแล้วมันไปอยู่ในมือของเจ้าจือเหยียนได้ยังไง คนในมหาลัยที่เรามีเรื่องด้วย แล้วก็รู้จักกับเจ้าจือเหยียนด้วยเนี่ย นอกจากซูลู่แล้ว ก็คงจะไม่มีใครแล้วล่ะ ต้องเป็นฝีมือยายนั่นแน่ๆยายนั่นกับเจ้าจือเหยียนเคยร่วมมือกันมาก่อน ยังไงต้องใช่มันแน่ๆ เรื่องซูลู่ฉันจัดการเอง ตอนนี้เรามาคิดกันก่อนเถอะ ว่าจะแถลงข่าวเรื่องเธอกับตงเฉาว่ายังไง ถ้างั้นเราบอกว่ามันเป็นมุมกล้องได้ไหม ฉันกับเขาไม่ได้จับมือกันจริงๆ หรือจะบอกว่าตอนนั้นเขาเมา ฉันก็เลยไปช่วยพยุงเขา ไม่น่าได้ ตอนนี้คนกำลังด่าหนักมากเลย ฉันกลัวว่ามันจะทำให้ภาพลักษณ์เสียหาย ถ้าเกิดว่าเรื่องความรักกับเรื่องโกหกเนี่ย ถ้าฉันต้องเลือก ก็บอกเรื่องความสัมพันธ์ไปเถอะ ฉันก็คิดเหมือนกัน ว่าควรบอกไปตรงๆ ว่าเราคบกัน มันก็พอดีเลย จะได้เป็นนักแสดงที่ดี ไม่ใช่พวกศิลปินที่เอาแต่ขายฝันให้คนอื่นไปวันๆ นายนี่นะ ทำไมถึงได้อยากเป็นนักแสดงที่ไม่ต้องการแรงสนับสนุนจากแฟนคลับแบบนี้เนี่ย ฉันว่านะ การที่ยอมรับไปตรงๆ ว่าคบกันเนี่ย มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้ แล้วเธอไม่กลัวว่าเจ้าจือเหยียน มันจะแย่งบทไปหรอ ตงเฉา ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ นี่แฟนผมเอง ลู่โยโย แม่เจ้า แมนมาก ยอมรับตรงๆเลยเหรอ พอดังเข้าหน่อยก็มีแฟนเฉยเลย โคตรเวอร์ ศิลปินไปมีแฟนแบบนี้ มันเหมือนไม่รับผิดชอบความรู้สึกแฟนคลับเลยอะทำไมถึงได้ทำแบบนี้ พี่ต้องฉาของเราไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเราสักหน่อย เขาอยากทำอะไร เขาก็ต้องได้ทำสิ ใครไม่ชอบก็ออกไปเลยไป มีแฟนแล้วจะทำไมเขาอะก็ยังดีกว่าพวกดาราที่มันทำผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงคนนี้ไม่เห็นจะสวยเลยอะไม่เห็นจะเหมาะสมกับพี่ต้องฉาเลยสักนิด ฉันว่าผู้หญิงคนนี้โคตรธรรมดาเลยอะแต่เหมือนกับว่าจะเป็นรองประธานบริษัทหนานซีเอนเตอร์เทนเมนต์ไม่ใช่เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ ฉันไม่ยอมรับผู้หญิงคนนี้หรอกนะ ฉันอุตส่าห์เฝ้ารอว่าคู่จิ้นในละครจะกลายเป็นคู่จริง ฝันสลายเฉย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทางบริษัทน้ำผลไม้จี๊ดจ๊าดขอยุติความร่วมมือกับหนานซีเอนเตอร์เทนเมนต์และตงเชา ภูนาดาขอยุติสัญญากับตงเชา เฟยปู้ยังไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับตงเชา เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะให้โอกาสเขา ฮึ บริษัทพวกนี้มันกล้าปฏิเสธฉันแล้วไปหาตงชาว ตอนนี้เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้า ถ้าเกิดว่าพวกมันกลับมาหาฉัน ฉันก็จะเชิดใส่พวกมันก่อนเลย ไม่มีปัญหา ตงชาว ดูซิว่าคราวนี้ แกจะแย่งอะไรจากฉันไปได้อีก แย่แล้ว เพิ่งจะประกาศออกไปแค่ครึ่งชั่วโมงเอง ตอนนี้แฟนคลับลดลงไปตั้งสี่แสนกว่าคน บริษัทที่รอเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์กับตงชาว ก็บอกว่าขอเลื่อนไปไม่มีกำหนด หนังเรื่องต่อไป ก็คงจะเอาเจ้าจือเหยียนมาเป็นพระเอกแทนแน่นอน แฟนคลับลด ก็ปล่อยให้ลดไปสิ ทำไมต้องมาด่าแฟนฉันด้วยอะ อยากจะด่ากลับชะมัดเลย ก็แค่หนังเรื่องเดียวเองนะ เส้นทางสายนี้ยังอีกยาวไกล เราก็มองการไกลหน่อยสิ อย่าเพิ่งเศร้า ส่วนคนที่มันสร้างเรื่องขึ้นมาเนี่ย ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่นอน ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ทำ หวันซี อย่าใส่ร้ายฉันนักเลย มีหลักฐานหรือเปล่า ซูลู ฉันมีทางที่จะรู้รหัสมือถือของเธอนะ ฉันว่าเธอยอมรับมาเองซะดีกว่า ถ้าเกิดว่าฉันโมโห จนทนไม่ไหวแล้วเนี่ย เธอน่าจะรู้นะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจกีวีมังงะสบายๆ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ